ผมเปิด แอปพลิเคชัน Bitkub ขึ้นมาถึงก็ตกใจ เหลือลูน่าเหลือมูลค่าเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง บาท โอ้ my god มันเป็นอะไรที่แบบ คาดไม่ถึงว่ามันมันจะเป็นได้เพียงนี้ ว่าจะไม่ทำคลิปเกี่ยวกับบิทคอยน์แล้วช่วงนี้ ก็อดไม่ได้เปิดขึ้นมา โอ้ มันจะเหลือศูนย์บาทไหมเนี่ย แล้วก็ยังมีลูน่าสองโผล่เข้ามาอีก มันมายั่งใดเนาะ มันมาได้ยั่งใด นี่มันจะมีบิทคอยน์สองมาอีกไหมเนี่ย ได้ข่าวว่าเหรียญ แอล ที ซี ก็กำลังจะถูกปลดออกจาก Bitkub หรือปลดไปแล้วก็ไม่รู้ มันผมก็ยังงงๆอยู่นะ ได้ข่าว อย่างนี้เราเหลือซื้อเหรียญไหนเราก็ต้องระวังแล้วล่ะ เฮ้อ ช่วงนี้ หากำไรจากอะไรไม่ได้สักอย่างเลยหุ้นก็ลง บิตคอยน์กองทุนรวมก็ลงหมด พูดไปก็เหมือนบ่นอีกละ ก็ไม่แคล้วกัน ทำใจ ทำใจ และทำใจครับ สวดมนต์นั่งสมาธิไปดีกว่าครับ สาธุ สวัสดี